ก่อนสิแกยังไม่ได้บอกอะไรฉันเลยนี่หว่านี่ น่ะหมอนั่นมันเป็นบ้าอะไรของมันเออ
คนเหรอ
เด็กเหรอ
เด็กนี่หว่า
มาอยู่นี่ได้ไง
เหมือนเห็นอีกคนแวบๆนะ
ไม่จริงอะอย่าบอกนะว่า ชุดแบบนั้นนี่หรือว่านายก็คือ ชาวเบื้องบนกันเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินดีกว่า
แล้วแล้วแล้วนี่นายมาจากที่ไหนเหรอเนี่ย
ฮะ ก็ ตกลงมาจากโลกเบื้องบนนะ
โอ้
สุดยอดเป็นชาวเบื้องบนจริงเหรอเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นตัวเป็นๆกับตา
ปฏิหารชัด
พวกนายเป็นใครเนี่ย
ชาวเบื้องบนก็พูดภาษาเดียวกันกับเราอะ
ๆถ้างั้นก็มีโอกาสจะเป็นตัวปลอมนะเนี่ย
ไม่หรอก ดูไม่มีวี่แววว่าจะโกหกเลย
เออเฮ้ย
ยังไม่ตาย